I just wanna be the one you love. I just wanna be the one you love.
สวัสดีครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนท่านครับพูดเลยไปเปล่า <laughs> โอเคนะครับก็วันนี้นะครับทางเกม Garena Free Fire ได้ทำการอัปเดตโหมดใหม่เข้ามาอีกแล้วนั่นคือโหมดเป่ายิงฉุบนะครับเป่ายิงฉุบนะไม่ใช่ดูดขับจับเป่านะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะครับโอเคโหมดนี้นะครับผมไม่ใช่เป็นการแบบว่าลงไปแล้วก็แบบว่าไปเป่ายิงฉุบกันอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะโหมดนี้คือเรานะครับจะต้องไปไล่ล่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเอาสมมุติว่าผมเป็นค้อนชนะกรรไกรใช่ไหมผมก็ต้องไปทำการล่ากรรไกรนะครับไปตามล่าผู้ที่แพ้ผมนะครับ ซึ่ง คนที่เป็นกระดาษก็จะมาตามล่าผมนะครับก็จะเพราะว่าผมเป็นค้อนไงโอเคปะซึ่งเราจะเห็นแค่ทีมที่อ่อนกว่าเรานะครับทีมที่แพ้ทางเราแค่นั้นนะครับทีมเดียวกันเราจะมองไม่เห็นนะครับผมแล้วก็ทีมที่จะมาฆ่าเราเราจะมองไม่เห็นนะครับซึ่งเราจะต้องระมัดระวังตัวอย่างมากเลยเพราะว่าอาจจะมีคนมาตามล่าเราอยู่ก็เป็นได้นะครับก็ นะก็เดี๋ยวไปเล่นดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้อะไรให้มันมากความไปลุยกันเลยนะครับกับโหมด บีบขับ บีบเฉยเลยเป่ายิงฉุบนะฮะแม่ ไปดิกดดิ ไม่ได้อย่างงี้หนู โอเคมาแล้วครับผมมาแล้ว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 เราจะไปลงไหนกันทำไมลงต้องกระดกลิ้นเราจะไปลงไหนกันดีนะครับ ไปลงไหนกันดีไปบิมาสกิดีกว่าไปแว้นๆหน่อยครับผมมาลงมาแล้ว <laughs> โอ้เจ้าแมวผมทะยานลงมาเลยว่ะ <laughs> น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะโอเคลงมาแล้วครับผมโอ้ my gosh โอ้ my fucking gosh อ้าวทำไมคนมาเยอะจังเลยโอเคครับอย่างงี้แหละครับผมมันโอเคเดี๋ยวเราจะต้องลงไปหาปืนก่อนนะฮะธรรมดาครับผมในเมื่อคนเยอะๆอย่างนี้แล้วเราต้องมีปืนสักกระบอกนะจะดีมากผมขอแค่กระบอกเดียวนะครับสองกระบอกแล้วนะถ้าเกิดจะให้อะไรนะอะไรนะ M4 ใช่ไหม M4 ใช่ไหม M4 ครับผมตอนนี้ผมเป็นกรรไกรนะครับผมจะต้องทำตามผมจะต้องทำการล่ากระดาษนะครับผมเป็นกรรไกรนะเห็นนะทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะโอเคผมจะต้องทำการล่ากระดาษนะครับซึ่งข้างหน้าเฮ้ยนั่นอะไรเนี่ยมีคนกระโดดเพิ่งกระโดดลงมานะครับเมื่อกี้เห็นแบบ เมื่อกี้เห็นเนื้อก็ผมไม่เห็นนะจ๊ะคุณ คุณเห็นเนื้อก็ผมไม่เห็นนะ คุณ ป้านั่นเลยนะครับ เขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาเห็นผมป่ะนะเขาจะต้องตามล่าผมป่ะวะ ไอตัวเนี้ยผมกลัวเขาเป็นค้อนว่ะ เขาเป็นค้อนใช่ไหม เฮ้ยมึงไปไหนมึงไปไหนเรียบร้อยเขาเป็นอะไรไม่รู้ครับผมเขาโอ้ยเขาเป็นกรรไกรเหมือนกันอ้าวทำไมผมไม่เห็นเขาอ่ะ อ๋อเขาเป็นเพื่อนเดียวกันอ๋อเขาเป็นเพื่อนเดียวกับผมไง เขาทีมเดียวกับผมนะครับผมเลยไม่เห็นเขาโอเคโอเค โอเคครับผมตอนนี้เรายังเป็นกรรไกรอยู่นะฮะ อุ้ยกระดาษเยอะมากแถวนี้ ไม่ใช่แถวนี้ดีข้างบนน่ะข้างบนกระดาษเยอะมากนะครับแสดงว่าแถวนี้จะต้องเป็นค้อนหรือไม่ก็ต้องเป็นพวกเรือกับผมแน่ๆครับ ซึ่งผมจะต้องระมัดระวังตัวอย่างมากเลย บนเขามีคนยิงผมด้วยนะเมื่อกี้เห็นแบบ เฮ้ยเปลี่ยนปืนแป๊บโอเคโอ้ยหมิวน้อยตกใจหมดกูนึกว่าตัวอะไรวิ่งมาบ้า โอเคนะครับผมจะต้องไปทำตามทำการเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นเขามีตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะ กันเอ้ยค้อนนี่ว่า มีค้อนจะต้องมาล่าผมนี่ใช่ไหม อะไรทำอะไร อะไรทำอะไร พันยาเหรอ อุ้ยลูกสอง เรียบร้อยโดนลูดไปดิลูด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 หุยหุยหุยยาไม่มีด้วยชิบหายยาไม่มีชิบหายอย่าเพิ่งมาล่ากูอย่าเพิ่งมาล่ากูอย่าเพิ่ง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  ไอกระดาษปะวะเออไอกระดาษมาไอกระดาษนะครับไอกระดาษมาไอกระดาษมาล่าคอหรือเปล่าไม่รู้ดูหาของก่อนพื้นกันไก่ยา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  ตื่นเต้นชิบหายเลยไอ้กันไกลครับผมไอ้กันไกลอยู่ข้างหน้าเราครับตอนนี้เราเป็นค้อนนะฮะ เราเป็นค้อนแล้วนะครับผมตอนแรกเราเป็นกันไกลนะทุกคนจำได้ไหมตอนแรกผมเป็นกันไกลนะครับแล้วคราวนี้ผมดันไปเก็บไอ้นั่นมานะครับผมเลยอ้าว ผมเลย ต้องไปล่ากรรไกรแสดงว่ามีคนมาล่ากรรไกรแล้วนะครับ แสดงว่าเมื่อกี้มีคนมาล่ากรรไกรนะซึ่งจะต้องเป็นเพื่อนร่วมทีมผมแน่ๆโอเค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  ต้องเป็นเพื่อนร่วมทีมผมแน่ๆครับเดือกทรงละ อยู่แถวนี้แหละครับผมอยู่แถวนี้แหละ แถวนี้ต้องมี แน่ๆเดี๋ยวผมขอกินยาแป๊บนะ โอเค ขอกินยาแป๊บนี่คือกรรไกรนี่โหอยู่กันกระจายมากครับผมกรรไกรนะฮะโอเคกระดาษนี่ที่จำกันได้นะเมื่อกี้กระดาษนี่คือลงกันอยู่กันทั่วๆไปหมดเลยนะฮะกระดาษเนี่ยนะครับ เฮ้ย เขาหายไปแล้วว่ะทุกคน เขาหายไปแล้วว่ะเขาหายไปแล้วว่ะเขาบังอาจหายไปแล้วว่ะไม่ใช่เขาเอา นี่เมื่อกี้คือเขาเป็นกรรไกรดิถ้าเกิดเขาก็ต้องเอาถ้าเกิดเขาเอาเขาก็ต้องเป็นกรรไกรใช่ไหมล่ะแต่ว่าเขาไม่ได้เอานะครับโอเคแสดงว่าเขายังเป็นค้อนอยู่นะครับซึ่งผมหาเขาไม่เจองั้นเดี๋ยวเราไปขับรถล่าเจ้ากรรไกรดีกว่านะครับผมตอนนี้คือมี กรรไกรเนี่ยอยู่ทางริมเขื่อนตัวหนึ่งนะครับเอ้ยพอปลูกก็มีแสดงว่าตรงนี้เกิดการบวกกันเมื่อกี้นะครับใช่ด้วยใช่ด้วยใช่ด้วยผมวิ่งเข้ามาแล้วครับผมท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนครับจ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 ับให้ก่อนต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน ไอ้กรรไกรวันนี้ควรตายของเจ้านะกรรไกรเจ้ารู้เปล่า บักกรรไกรวันนี้ควรตายของเจ้านะบักกรรไกร ข้าสิขอบอกเจ้าไว้เด้อ กรรไกรแม่งรู้ดีว่ะเดี๋ยวต้องดูเป็นที่ไปด้วยนะครับผม มันขึ้นบ้านปะวะกรรไกรเจ้าสิไปไหนวะเจ้ากรรไกร อยู่ในบ้านนะครับผมกรรไกรอยู่ในบ้านอยู่กรรไกรอยู่ในบ้าน สันสองชัวร์ๆอย่างเงี้ย มีการดักซะด้วย อันนี้เอ้ยเอ้ย เอ้ยมือลั่นแหมชิบหายอุ้ยลูกกระสุนมันไม่มีด้วย เอาไปให้ของดี เอาไป รู้นะว่าเจ็บ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอย่าเปรี้ยวไอ้กรรไกรตายไปซะฮัลโหล เรียบร้อยนะครับกรรไกรผมเรียบร้อยไปแล้วนะฮะล่วงนะหายจ้อยไปเลยนะครับโอเคพันยาแป๊บ สุดโคตรสเตเลยนะฮะ อันนี้คือเหลือกรรไกรอยู่6ตัวนะครับอยู่ลงอู่เรือตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะต้องไปล่าเขาโอเคตอนนี้คือตรงนี้คือมีค้อนนะเดี๋ยวผมขอเช็คค้อนก่อนแล้วกัน เฮ้ยผมเป็นค้อนเลยนี่ว่าเดี๋ยวลองเช็คกรรไกรหน่อย ผมลองไปกรรไกรดูนะครับแสดงว่าตอนนี้มีกระดาษอยู่แค่อู่เรือ ก็คือเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นกรรไกรอยู่ตรงอู่เรือตัวนึงใช่ไหมก็คือเมื่อกี้กรรไกรมันกำลังล่ากระดาษอยู่แล้วกระดาษก็คืออยู่หมู่บ้านริมน้ำตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ผมสีนกตัวหนึ่งนะครับโอเค ตอนนี้ผมเป็นไกรแสดงว่าเดี๋ยวค้อนจะต้องมาหาผมนะฮะเดี๋ยวผมเป็นค้อนต่อก่อนโอเค เราจะไปที่อู่เรือนะครับไปล่ากรรไกรกับกระดาษนะมี2ตัวเลยเมื่อกี้ โอเคเด้อ เดี๋ยวหารถวิ่งไปก่อนนะครับรถเมื่อกี้ยังไม่พังยังไปได้อยู่นะครับโอเคแว้นดีครับผมจังหวะนี้ เราจะไปตามล่านะครับอ้าวแสดงว่าเมื่อกี้ กรรไกรเก็บกระดาษไปแล้วนะครับผมเอ้ย กระดาษเก็บกรรไกรได้นะครับเพราะว่ากรรไกรหายแล้วแสดงว่ากระดาษยิงกรรไกรได้นะครับซึ่งไอ้กระดาษเนี่ยจะต้องมาฆ่าผมแน่ๆนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรถหนีก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้คือผมเสียเปรียบคือผมไม่รู้นะว่ากระดาษอยู่ตรงไหนนะครับ นั่นไงอยู่ข้างบนนั้นจริงด้วย แม่งล่อรถกูพังเลย อุ้ยแรงทำไมมันเลยปืนแรงจังวะ วางก่อนเดี๋ยวกระดาษใช่ไหมกระดาษใช่ไหมกูเป็นด้วยมึงไม่เจอกูหรอก กระดาษด้วยกันนะกระดาษด้วยกันเราไม่เจอกันหรอก โอเคเขามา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  เขามา เขามา รูดแตกไปครับผมอุ้ยเกือบตาย เมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ปืนลูดนะตอนแรกแน่เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว สุดคุ้ยเลยนะครับโอเคเขาไปกระดาษนะจริงด้วยนะครับผมอุ้ยกรรไกรมาฆ่าผมกรรไกรมาฆ่าผมเป็นค้อนกูเป็นค้อนก่อนโอเคกูเป็นค้อนก่อนมึงเจอกูแน่ไอ้กรรไกรมึงเจอกูแน่ เกาะไม่มีที่นั่นอะไรเนี่ยทำเปรี้ยวเหรอไม่มีเกาะแล้วผมแค่ไม่มีเกาะนั่นนะไอ้กรรไกรมึงเจอกูแน่ไอ้กรรไกรกูเห็นมึงแล้ว เดี๋ยว เราเจอกันโอเคผมไอ้กรรไกรเหมือนจะโดนใครยิงไม่รู้แต่ตอนนี้ผมวิ่งก่อนนะครับเพราะว่าผมนั้นจะแตกแล้วนะครับโอเคครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เคารพรักนะครับดูกันว่าผมจะรอดไปได้ไปสักกี่น้ำนะครับผมขอพันยำพันลำพันลำแบบพันลำแบบพันลำแบบหนึ่ง ขอพลัมแป๊บหนึ่งจะแตกเอานะครับ โอเคนู่นนู่นนู่นอยู่นู่น นู่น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 ไอ้กันไกรนี่ความตายของเจ้าไอ้กันไกร กันไกรเจ็บนะกันไกรกันไกรถึงกระร้องถึงร้องซีสร้องซีร้องซัสไปดิกันไกรเอ๋ยเอ้ยเอากันไกรเปลี่ยนนะครับกันไกรเหมือนจะเปลี่ยนนะกันไกรตายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ะแต่คือตอนนี้คือกันไกรเหมือนจะเปลี่ยนนะครับเหมือนจะออกไปเปลี่ยนตัวอะไรไม่รู้นะโอเคหรือว่าเขาตายไปแล้วไม่น่าตายนะครับดูออกทรงกันไม่น่าตาย ตอนนี้คือผมไม่รู้เขาอยู่ไหนไงชิบหายละผมไม่มีเกาะเนี่ยผมไม่มีเกาะ <laughs> ตอนนี้คือผมต้องลากกันไกรแค่2ตัวซึ่งไอ้กันไกร2ตัวนั้นไปไหนก็ไม่รู้นะครับโอเคผมขับรถหนีไปเลยดีกว่าดูนี้ <laughs> เสียวเสียวไปแล้วไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่แล้วตอนนี้เหลือแค่6คนนะครับ6คน6คนก็แสดงว่าเอ้ยนั่นไง ค้อนปะวะเขายิงผมแสดงว่าเขาต้องเป็น กระดาษแน่ๆ เขาเป็นกระดาษแน่ๆเลยเขายิงผมอย่างเงี้ย ไม่อยู่แหววเฮ้ยนี่อะไรอ่ะมีของให้ปะวะ มีนี่ให้ไหม เอาเกาะเอาเกาะอย่างน้อยเอาเกาะ แล้วก็มีเกาะหนึ่ง ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่แน่ๆอ๋ออยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น กูถอดออกแล้วไม่เนี่ยกรรไกรกระดาษค้อนเนี่ย ระเบิดปาระเบิดมาทำไมมึงไม่ต้องปาระเบิดมาก็ได้ไอ้หนู เขารู้ผมมาเขารู้ผมมา เขารู้ผมมา อะไร ชิบหายผมยิงเขาไม่โดนเขาผมยิงไม่โดนเขา ผมยังไม่โดนเขาไอคอนไอคอนอย่ามาลากกู ไอคอน เรียบร้อย เราเพื่อนเดียวกันนะคอนเฮ้ยไอ้บักคอนเอ้ย กูจะตาย ค้อนบ้า นั่นทำให้ฉันดูแย่ ตอนนี้เหลือแค่3ตัวเท่านั้นนะครับแสดงว่ามีคนไปล่ากันไกลแล้วนะก็แสดงว่าเหลือค้อนเมื่อกี้นะครับไปล่าเจ้ากันไกลแล้ว1ตัวนะครับแล้วก็น่าจะเหลือกระดาษตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ตอนนี้ผมยังเป็นค้อนอยู่นะโอเคเกาะ3หมวก3นะครับยา โอเคโอเค จุกเก็บเสียงสโคป4จับความร้อนไป ผมเอาเป็นกอซ่ามาเนาะ โอเคโอเคโอเคให้ไวครับให้ไวให้ไวเวลาน้อยเวลาน้อยเวลาน้อย เอวิ่ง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 เวลาน้อยครับผมตอนนี้ผมเวลาน้อยฮะ เราจะสู้ได้ไหมครับทุกคนจับตาจับตูดดูไว้ให้ดีนะครับ อุ้ยเกือบตายไอ้บ้า พวกนายนี่มันยังไงกันเนี่ยเฮ้ยทิ้งผมไปก่อนนะผมมีอะไรไหมอ่ะอุ้ยเกาะ3โอเคเอาเกาะ3มาครับ โอเคตอนนี้คือ กรรไกรไม่มีแล้วนะก็แสดงว่าต้องมีคนเป็นกระดาษหรือไม่ก็ต้องเป็นคนเป็นค้อนซึ่งขอเถอะอย่าเป็นกระดาษนะขอเป็นค้อนละกันนะครับอย่าเป็นกระดาษเลยขอร้องถ้าเกิดเป็นกระดาษนี่คือผมอยู่ยากมากๆเลยนะถ้าเกิดมีคนเป็นกระดาษนี่ผมแบบว่าอยู่ยากมากๆเลยนะครับจริงๆมีไหมมีไม่เขาไม่มีอะไรเก็บไว้เลยเหรอเดี๋ยวก็จะมีคนทิ้งไว้นะ แบบว่าทิ้งกระดาษไว้ให้เงี้ยจะดูหน่อยนะครับ ชิบหายละ อย่าโดนดักนะไม่เอานะ อ๋อวงอยู่ล่าง <laughs> ชิบหาย แต่เมื่อกี้คือคนน่าอยู่หลังเรานะครับไอ้ค้อนหรือกระดาษน่าอยู่หลังเรานะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไอ้กรรไกรมันตายไงทุกคนจำได้ป่ะที่กรรไกรมันตายกรรไกรมันอยู่ที่ตรงโพซินกป่ะใช่กรรไกรเขาตายอยู่ตรงโพซินกนะครับก็แสดงว่าค้อนน่ะต้องไปล่ากรรไกรตัวนั้นแน่ๆครับผมแล้วกรรไกรตัวนั้นน่ะนะครับก็โดนค้อนยิงนะฮะแล้วก็ตายไปนะครับแล้วก็ ไอ้กรรไกรเนี่ยนะครับก็เลยไอ้ค้อนเนี่ยก็เลยไม่อยากจะเก็บกรรไกรมานะครับเพราะว่ากลัวโดนค้อนล่าไงโอ้โหมันเป็นทฤษฎีนะหลักการนะโอ้โหโคตรหลักการอ่ะจริงๆนะตอนนี้คือผมต้องหาบ้านนะครับไม่บ้านก็ต้องเป็นอะไรก็ได้นะในการแอบนะครับในการหลบซ่อนเพื่อที่จะได้ยินเสียงตีนเวลาคนเดินมานะไม่งั้นผมตายแน่ๆนะครับถ้าเกิดมีคนเป็นกระดาษนะฮะแล้วก็มาตามล่าผมอยู่นะเนี่ย เอ้าเมื่อกี้มีคนตายไปนะผมด้วยการด้วย AK นะฮะแสดงว่าต้องมีคนเป็น ค้อนแน่ๆครับผมต้องมีค้อนอยู่หนึ่งตัวและถ้าเกิดผมสันนิษฐานไว้ไม่ผิดนะครับ ไม่น่าใช่กระดาษนะหรือเป็นกระดาษวะ น่าจะเป็นกระดาษมาตามล่าค้อนแล้วเมื่อกี้นะครับแล้วค้อนก็น่าจะแตกเดี๋ยวรอดูกันตัวสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเขาวิ่งแบบว่ามาล่าผมอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาต้องเป็นกระดาษแน่ๆนะครับโอเคมาดูกันว่าผมจะรอดไปได้สักกี่น้ำนะครับผมโอเค
A few moments later.
เอ้ย เอ้ยแม่งแอบมาแสดงว่าเขาเป็นกระดาษแน่ๆครับผม ไอ้นี่มันเป็นกระดาษทุกคน ไอ้นี่มันเป็นกระดาษไอ้นี่ก็เป็นกระดาษ เรียบร้อยกระดาษก็แตกไปดิ ว่าแล้วเมื่อกี้เห็นอะไรนะแวบๆอุ้ยอะไรอะ ลูกแก้วมังกรเหลืองลูกแก้วมังกรแดงลูกแก้วมังกรฟ้า เอาไปแลกอะไรหรอ แม่งมันที่ผ่านเลยครับทุกคนโอ้โห ผมเกือบตายดีนะเมื่อกี้เขาไม่ได้รูดผมตั้งแต่แรกถ้าเกิดเขารูดผมเนี่ยผมแตกแล้วนะครับ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะฮะสำหรับโหมดใหม่นะครับกระดาษค้อนกรรไกรนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะสนุกกันหรือเปล่านะครับบอกเลยนะครับว่าแม่งมันมากมันมากๆและลุ้นมากๆด้วยนะผมตอนล่าสุดนี้ผมแบบว่าอย่างลุ้นอ่ะแบบโอ้โหจะตายไหมวะจะโดนไหมวะนะครับแล้วผมก็รอดมาได้นะครับซึ่งเป็นดวงมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวรับของไอ้ที่ก่อนนะครับผม โอเคโอเค โอ้โหลุ้นมากครับผมลุ้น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  นะสนุกมากๆเลยนะครับโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆดูแล้วชอบนะผมอย่าลืมนะช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะผมจากช่องของผมนะครับนายปอหน่อมแนมสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า ขอบคุณมากครับผมสำหรับทุกคนที่ยังติดตามรับชมอยู่นะขอบคุณมากเลย